กาลาเทโว แรงบันดาลใจจากประเพณีเทโวโรหณะ สะท้อนสายใยพระพุทธศาสนากับวิถีชุมชน ชุดโทนขาวเงินดังแสงธรรม ประดับเพชรระยิบระยับ และสบายพริ้วดุจหมอกคลุมเขาพระสุเมรุ บนสบายเพนลายเขาพระชนก และขบวนพระสงฆ์เสด็จลงบันไดทิพย์ท่ามกลางชาวบ้านผู้ศรัทธา คือจิตรกรรมบนผืนผ้า ที่ถักทอจิตวิญญาณศาสนา และวัฒนธรรมไทยอย่างงดงาม ออกแบบและตัดเย็บโดย ชนะชัยขำอิง ห้องเสื้อคุณดัมมี่ ชุดเช่าแฟนตาซี อุทัยธานี